รออยู่ มันคือเป็นจังขันเด้อ FC ผ่านมาทางช่องแตงโมผ่าน
บุญเรามีได้พบกันผ้าป่า บุญนำพาให้พบกันชา
เยี่ยมแตงโม แล้วก็อีนางงักน้อยแล้วก็น้องไอ้ข้างมาคู่ผ่านมาพอรับรู้แล้วลูกเด้อรับรู้ทุกผู้ทุกคนคือลูกร้านได้รวมเพื่อรวมข้าง คือเป็นปัจจุปัจจัยคือเป็นเงินหน่อยเงินร้าย ก็ได้บุญ เพราะว่าเราทำด้วยจิตเราทำด้วยใจ เฮาคือด้วยจิตด้วยใจว่ามือไผไปเรือได้ว่ามือไผไปค้ามว่าบ่ได้ไปแพ้คน อันนี้คือ คนเกิดจากจิตอีหลีได้ยืม
ครับปู่
คือการมาคู่ ได้คือเกิดขางถึงมาคู่คือถึงมาคู่ขางขอหอยขอแข็งไปน้ำเด้อผัดว่ากันคือเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
มันก็ได้บุญได้อันนี้ชงน้ำกัน ควรคือแม่คู่ขางก็ได้คือได้อย่างด้วยแรงบันดลบันดาลขององค์ปู่ใหญ่ของเฮา ให้ได้คือได้ขางคัดวัดว่าอาราม แล้วก็แบ่งกินแบ่งใช้ให้ลูกหลานด้วยว่าไม่ว่าเสียไปขางมือดอกกับมือให้กินรู้คือตัวเลขตัวเบอร์นั่นแหละแม่คู่กับนอนฝันเราก็ได้ งวดนี้แม่คู่กับสิฝันอยู่เรื่อง
ฝันอีกติครับปู่
สิฝันเอามันก็ถามปู่อยู่ว่าค่ะ
สาธุสาธุปู่
มันก็คือได้คือได้ขางมันคืออยากแค่พอเงินอยู่ว่าค่ะ อยากคืออยากขางให้ได้ร่างกายว่าค่ะมองได้กะมึงจะขาดแคลนทางวัดว่าอารามเครื่องอาหารการกินเครื่องน้ำเครื่องใน น้ำกับมืออีพอว่าค่ะ มาคู่ว่าน้ำรู้หนึ่งมือเดียวคงไปวัดมือเดียวอีพอว่าค่ะเหลือหน่อยหนึ่ง ไม่เป็นไรลูกร้านเขาก็มาร่วมกินร่วมทานก็คือไปเรื่อยๆสำหรับน้ำเอ้ยน้ำผู้ใดมีน้ำมาเด้อจากรถจากร่ามาเด้อเกน้ำมาเด้อเที่ยวไปวัดไปว่าฝนคือตกอยู่ผัดคือว่าเด้อเอามากินบ่ได้เด้อน้ำฝนทุกมื้อมันมีพิษเด้อ
ครับปู่
เขากินแต่น้ำขวด น้ำโอ่งแดงก็บ่กินเด้อ
ครับ
สมัยพอตรงเอาอยู่ห้างดิ้งพุ่นเด้อมากินเนาะ
ครับปู่
สมัยนี้มันมือแก่ค้างพืช บ่ปอดค้างพืชก็กินบ่ได้ข้างน้ำไม่ขวดมันพันออกย่อผัดว่าเด้อ
ครับปู่
เพราะฉะนั้นผู้ใดทานน้ำทานในคือว่าทานน้ำใจ มือน้ำใจ นั่นแหละมันก็คือได้มาเทมานั่นแหละครับคือเงินทองคือน้ำคือในแล้วลูกเด้ออย่าเลี้ยงน้ำใจอีหยังก็ต้องมีน้ำเด้อ อย่าเลี้ยงน้ำใจไปกินไปทานก็ให้มันมีน้ำมือง่ายเมื่อคู่ว่าคนเก่ามาทำบุญรู้ดอกคอเครื่องรับแขกรับคนเครื่องแกไปวัดนั่นวัดนี่งามว่าสั่น มันหลายสิ่งหลายอย่าง มันเป็นได้ลูกหลานพอเดี๋ยวเขาก็แก่มากดอกมืออื่นมือหื้อน่ะบ่ยากดอก แก่ไปจักรถไปได้ก็มันบ่อื้อยากเนาะ มันบ่ยากเรื่องขั้นพอคือลูกหลานพอบ่อืดเด้อ
ครับปู่
ค่าชายถวายน้ำก็คือก็บ่อืดเด้อ
ครับ
เขาถวายอยู่แล้วบ่แม่น ว่าจะคือถวายน้ำเด้อคนคือบุญมือก็ถวายน้ำได้เด้อ
ครับปู่
บุญมือบุญมานางพา นั่งนี่มือก็ถวายได้คือกันบ่แม่นว่าข่อยบ่มือน้ำข่อยถวายบ่ได้ไม่ใช่ ถวายได้หมดก็คือ
ครับ
ดูที่เราอยากจะทำใช่ไหม
ครับปู่
งานแต่เฮ็ดอีหยังก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนเราเด้อแม้แต่อาหารการกินแม้แต่น้ำแต่ในถวายทางวัดว่าอาราม เอามาถวายทางแม่ครู่แม่ครู่ก็ได้เอาไป ให้ ถือว่าได้บุญนำกันคือเก่าบ่แม่นว่ามาถวายนี่บ่ได้บุญบ่แม่นได้ให้คนกินก็ได้บุญมานี่ลูกหลานพอมาก็ได้กินน้ำแม่นบ่ลืม
ครับปู่
ผู้เอามาเขาก็ขึ้นข้องเงินอยู่โอ้ยกูก็ยังมือคือมือเขียงขึ้นแล้วตัวมือคง มากินน้ำกินได้หายรู้ตัวผัดวานนั่นน่ะอันนี้ก็เป็นบุญเด้คนหิวคนหอดมากแม่นบ่
ครับปู่
คนบ่มือน้ำมือง่ายกินแข่งเขาขั้นบ่มือน้ำรองกระจายคือกันเด้งานน่ะพอฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือลูกหลานรวมขังน้ำมาคู่นับเป็นน้ำเป็นต้นไปเรื่อง
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบุญหมดแม่ตั้งปลาแดกเรื่อง
ครับ
ปลาแดกคือกันปลาแดกนี่ขั้นบ่มีปลาแดกแกงเฮ็ดกับบ่แคบเรื่องตำบักหุ่งกับบ่แคบ
แม่น ครับปู่
งานน่ะมันเป็นผนวดหมดทุกอย่างเด้อเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเบิ่งดูแลไปเด้อเด้อทางวัดว่าอารามพ่อทางมนุษย์นำทางวัดว่านํ มนุษย์กายหยาบมันก็มีความอยากอยู่นั่นแหละพ่ออยากหยัง อยากถูกเลขว่าซั่นว่า <laughs> อยากถูกเลขก็ไม่ยากนะลูกนะ ไม่ง่ายๆเรื่องขั้นอยากถูกเลขนะ
ครับปู่
ก็คือการสะสมทางบุญนี่แหละทางไป หอยใช้เพิ่งไปมันบ่ได้ปนได้คือได้การมาทำบุญบ่ได้ปนคือคนมาทำบุญได้เรื่อง
ครับ
การทำบุญให้เกิดจากจิตจากใจบางเทื่อบางที่เพิ่นมองเห็นคือเพิ่นเลี้ยวเห็นมองเห็นอีนั่งนี่เคยสร้างบุญทำบุญถึงเวลาแบ่งปันเขาไปจักน้อยเขาก็เกิดขึ้นลมหายใจผู้ละคนที่ถือยศของรถผู้นั้นเริ่ม
ครับปู่
มาอ่อนวอนมาเบาครับพอ พ่อกันนึกตุ่มค่ะ เอาไปก้อนเบอร์ก้อนเราจะมาใช้คือหลังพ่อว่าก็คือละเรื่อง
ครับ
ห้างเจ้าพอรักคิ้วหาเรื่องโครงข้างแหม เขาก็ได้แล้วเขาก็เอามาร่วมบุญก็คือแล้วใช้ท้องทางบุญไป เขาก็เกิดบารมีบางคนว่ามันว่าขอพอได้แล้วไปไข่เมื่อบ่พ่อนี่ก็พ่อผู้ใดเรื่องนี้ก็สิให้ว่าซั่นเรื่องว่า ก็ว่าเป็นหยังพ่อบ่ไปท่วง แต่ว่าก็เรียกเจอลูกหลานเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ทำยังไงได้อย่างนั้นไม่เป็นไรเอารับพันก่อน อันนี้ของ FC ผ่านมาทางช่องยืมเหมือนเดิมนะยืมเนาะ
ครับปู่
คือเป็นเงินหน่อยเงินไหลกับเงินคือเก่าบ่อยข้าวก็ได้เนาะยืมเนาะ
ครับ
อ้าวขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้ได้รู้วันนะถูกขับแรงหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอาจจะเริ่ม อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องแตงโมพารวย ไร้ปู่ไร้คนไร้คือเสียงเรื่องงามรวมบุญมาอ้าวลูกร้านคือมือรายชื่ออยู่ตรงนี้ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ มือผู้ได้ยิบได้หน่อยว่าเป็นหยังดอกเริ่ม
ครับปู่
โอดเอาสักคน อันนี้นั่งพ่อน นั่งพันนิกาโพคาคำนั่งปัทมาพ่อช่องสีหรือนั่งกบเขบเอเครวยพร้อมกับนางชฎาพรเช้านี้ ปัณวัฒน์ร่วมทางคือดีขอให้ผู้ช่วยเรียกว่าข้างเรื่องงานเรื่องการจับได้ไปหาผู้ว่าข้างอ้าว ให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ ให้ความหวังตั้งใจคือลูกร้านได้บ่มบานขันกาขอให้สำเร็จสำเร็จทุกคนนะลูกนะเอากระลือกระเลื่อนแค่บอกแล้วมึงงานราคาดีปะทู่แดดกูดอกมึง พวกนั้นมาค้ำมันก็คือโต๊ะฝนก็ได้ ฝนกับมึงอือ
ครับปู่
ไรกันเนี่ยก็บ่หนีมันยื้อมันมึงมันหยาบกระดอกกระเดียบ้านเมืองน้ำเขาถ่วมหมดแล้ว
ครับปู่
แค่ตัวว่าถ่วมดังเรื่อง
<laughs>
แต่ว่าแถวนี้ขั้นถ่วมตายเมื่อไรเรื่อง
ครับปู่
มันว่าถ่วมง่ายๆหรอก อันนี้นางปัญจรูปนางเนตยานางมงคลชัยนางมงคลชัย ให้คอยเรื่องงานเรียกว่าซ้ำ คอยเรื่องเรื่องมันจิบหายว่าซ้ำ คอยเรื่องงานสักความพอว่าซ้ำนะ นอโทษจุชารัตทองดื้อร่วมข้างคือ ลูกหลานขอมาพอจัดให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยกิจการงานจะเรื่องก้าวหน้าทำมาค้าขึ้นเด้อลูกเด้อเอาจะเรื่องทุกผู้ทุกคนทางมือถือได้ ขั้นของานจะขี่ข้านพ่อก็ช่วยพ่อได้หรือเปล่า ขั้นช่วยให้มืองานเรานอนบ่ลูกไม่ราบ่ไปตามเป้าเขาก็ไล่ออกอีกก็ยังจะมาโทษพอเรื่อง
ครับปู่
ขอแล้วบ่คือมันก็คือเก่านั่นจ้ะมันอยู่กับเจ้าของเนาะ
<laughs> ครับ
อันนี้ยายก้านเพชรถือไว้ตาทองมือถือไว้ร่วมข้างคือกับองค์ปู่ขอให้มือโขกมือหลับมือโขกมือหมานเด้อยายหลับบ่ได้นั่น หูยักบ่คือเข้าไปแล้วลูกห้ามลุกได้ค่ะ ขั้นรู้มันจะเสียเปรียบเขาคุณครับ งวดมือฟันธงเลยจัดเลยจัดเด้ออีนักการคือเด้อแต่ได้คิดตรงปากพางมาเรื่องคลิปเก็ตนั่นแหละคลิปเก็ตหน่วงจัดไปคลิปเก็ตเนาะ กูกลางบ่คือกูกลางบ่เชื่อว่า ก็เรียกแกเรื่องมือปากบอกก็บอกไปคนละเรื่องเพี้ยบ่เชื่อก็บ่ได้บังคับใครหรอกบ่ได้เสียภาษีเลย
ว่า ว่าจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ปู่ครับ
ภาษีเบาบ่ได้เสียนะมันได้เสียแค่ก่อนกินก๋วยเตี๋ยวน่ะ ข้ากินก๋วยเตี๋ยวบ่ใจเขาก็ตีปากเลยบ่เสีย อย่าไปหาตีปากเขาเด้ออย่าบ่เสีย ดูคือเขียวข้างเครื่อง
อืม
อยากนั่งไปข้างกินกินแล้วก็ใจเขาข้างบ่ใจมันถึงมัดนี้
ครับปู่
จำไว้ก็เริ่ม
ครับปู่
กระบูก็เริ่ม
<laughs>
ตามมาหุ้งนะ เริ่มไปข้างตามมาหุ้งตามมาหุ้งนะ90ไปไกลนะ60งานนี้คือบ่ใจ เขานำมาเอาเรื่องของบ้านคุณเริ่ม
ครับปู่
เขาแกล้งคว่ำคุณเด้อ ว่ามันธรรมดาเดี๋ยวไปหาคือไปคู่รู้แค่ได้นะ นางฉันคือดวงแก้วร่วมข้างเจดีย์กับองค์ปู่ป้าคือข้อทั้งพวงมาได้หันมาคู่หาร้อยว่าข้าง ถวายองค์ปู่1,000 พวงมาได้เคยงามงาม มาคืองามคักงามเพื่อจะเริ่มบังดูเริ่ม
งามครับปู่
โอ้ในโลกนี่ข้ามีผู้งามคือดอกไม้คือสิโสภาเนาะแต่ว่ามันเสียคือพวกเราก็กับหูเติงพวกเขาปากบาด พวกขาเหี่ยนขาขาดขางามโอ้ มันบ่งามคือดอกไม้นี่เด้อพ่อจะคืนชมเนาะเนาะ
ครับปู่
สักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์ขอให้นางขันธ์คือดวงแก้วจงเจริญเจริญธรรมาค้าขึ้นนะลูกนะหางมือดีได้เด้อโชคมันพวกมาได้งามไปให้ตื้อให้จับลูกบอกว่าหัวให้เขาได้พอชิบเกต ให้ชิบเกตเบื่อลูกเด้อข้าพวกมาได้สวย
แตงโม
คนกับผู้งามอีนั่นแต่มู่บ่จักเขียวบ่จักเหรียญเนาะ งอยละ
ค่ะปู่สะสมบุญ
งอมพอมันงอมหูจักบ่
สะสมบุญจ้ะปู่
เลขกับบ่คือพอคือจังไดว่าค่ะ บ่คือมันกับบ่ตายก็ขั้นตายคือเข้าหายใจหรือ อันนี้แสดงว่ายังมือลมหายใจแสดงว่ายังไม่ตายใช่ไหมแตงโม ให้อือนางแตงโมมือโคกมือราบวันนี้ขอให้อือนางแตงโมได้เยอะๆได้สัก10 7 บาทกับพ่อแล้วอือนางแตงโมเอา10 7ก็ได้แล้วล่ะ10 7ก็ได้คือเก่าละ ครึ่งหน่อยห้อยน้ำขาดเนาะแตงโมเนาะ ได้10 7เก่าละ
ของลูกค่ะปู่
อันนี้ของอีนางนาคน้อยขอสะสมข้างบุญไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่ขอให้ครอบครัวผู้ขายดูดีเปิดทุกอ้าวให้ครอบครัวอีนางนาคน้อยจะเริ่มแล้วลูกเด้ออ้าวดูดีมือแห้งดูดีมือแห้งว่าเป็นยังหรอก
จ้าจ้ะ
มาทางนี้มาทางนี้มาทางอีนางปู่จู่ ว่ามันหมกโอกว่ากัน ว่าหาจะเนี่ยเว้าเนาะจักแล้วให้กงกูจูกูจูคือหมกกบกูจูนี่เรื่อง
ครับปู่
ขาไงไงใช่แล้วเนาะเรื่องเนาะ
ครับ
ขาตูไงแสบเลยหมกกูจูน่ะเรื่อง
มุกกุจู
หมกกบกูจูเรื่อง
ครับ
พอหาจะเกี่ยวเชือกเนาะ ว่าให้กงกูจูกูกันคือมันบ่เคยหนาจะเคือเนาะแต่ว่ามันหมกกบคือเรื่อง โอ๊ยก็มันมวนไปหนาเนาะเรื่อง
ครับปู่
นางสาวกุลวราวงศ์กับป่าร่วมสะสมข้างบุญเอาข้างไปเรื่อยๆก็ลูกเด้อเอาก็คือเมื่อแห้งกะเรื่องกะเรื่องแค่มากค่าขืนเดี๋ยวก็จะมาหรอกใจเย็นวันไหนอีพ่อจะให้ค่าเครื่องบินคุณดื้อถามพ่อน่ะนักกุวรา เมื่อคืนให้ลูกก็พลาดเป็นน้ำอีพ่อฉุนน่ะมันก็เลยออกฉุนแล้วก็ฉุนด้วย เรื่องแม่ที่หรือว่าเรื่อง
ครับปู่
แค่คือว่าให้ความฉุนน่ะ
เฮ็ดคือครับ
ยังพากันแปลบ่ออกเนาะ
ครับปู่
ก็ยังว่าปัญหาพอให้เป็นตัวมันบ่ได้ก็ยังว่า
ปู่
บ่รู้เรื่อง
ครับ
พ่อให้แม่บ่เรื่อง
แม่นอยู่ครับ ไปขึ้นรถไอ้รถเยี่ยมเตรียมหมอกกวักแล้วปู่
เยี่ยมรถเองบ่เรื่อง
ครับ
ได้ชอบไหมบ่ละเรื่อง ตายงูอีพอพวกเรื่องน่ะไปแก้ไปได้ตายงูว่าค่ะ
แก้มาเลยจ้ะ
บอกบ่ตรงเวลาแม่ปู่เลยจ่ายหมู่
เขาก็กำลังเงินดูเนาะเรื่องวันนี้พ่อบ่บอกเวลาหรอกคือบอกอีนักกุวราก็เดี๋ยวบ่บอกเวลาด้วยเดี๋ยวแต่ใคร
ครับ
จะดวงดีเนาะ
ครับปู่
เอาอีนักกุวราอยากได้ค่าเครื่องบินมาหาพ่อก็จัดไปจัดเร็วจัดด่วน9090เหมือนเดิม ว่ามันทีนี้ไปไกลมันบ่ไปไกลลืมกันยังว่ามันบ่มีค่าน้ำมันรถเข้าใจยัง มันก็วนเวียนอยู่นี่ละ อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องบักเขือเอกเอาร้ายกูร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามไม่ได้ขนานนามแต่ก็ได้บุญเหมือนเดิมได้บุญก็ไม่ว่าแต่ขอให้ได้ทุนหน่อยนะงวดนี้ โอ้จะมันหลายอย่างเนาะเรื่อง
ครับปู่
บุญก็เอาเงินก็เอาแต่นี่ไม่อยากจ่ายนี่คือมันปัญหา ให้ลูกร้านที่เป็นหนี้เป็นสินแล้วลูกเด้อปวดเปลี่ยนหนี้สินวัน ให้ได้เงินเปะให้ได้มาร่วมสร้างบุญนะลูกนะเอาจะเลือกคู่ผู้ทุกคนได้หรือดอกงวดถึงมาเนี่ยจะไปหาคือร้ายเลยคือหาเก็บนะตัวเดียวนะมันเร็ว
สาธุ
ไปคือเรื่องร้ายก็บอกเจ้าเองวดถึงมา
ครับปู่
นายเอกชัยพวงหูงามพร้อมกับอีนางวิไลวันกล่องคอยมือทั้งเขียวมือทั้งแดงสงสัยว่าเขียวจะน้อยกว่าแดง แสดงว่าแดงเยอะเนี่ยเนาะ แดงเยอะได้เรื่อง
ครับปู่
แสดงว่าแดงเยอะมันคือได้โชคง่าย รางวัลมันก็ต้องแดงเนาะเนาะ
ครับ
นางวิไลวันกองก่อยร่วมบุญกับองค์ปู่500 บาทถวายน้ำ 1,000 บาทโอ้ โหเห็นบ่ถวายน้ำเลยบ่ลืมเพราะว่านี่คือถวายน้ำแบบนี้บ่
ครับปู่
มันได้หลายรถเรื่องน้ำหมวดถึงมาก ค่าน้ำมาเริ่ม
ครับ
ค่าน้ำกับว่าเพิ่งหรอก ค่าน้ำคุณจักบอกเขาได้เริ่ม
เท่าไดครับ
เขาขายเป็นแพ็คบอกเริ่ม
ครับปู่
แต่ว่าแพ็คหมองพ่อที่ไปช่าง เขาขายแค่70 บาทเรื่อง
70 บาท
เขาขายแพ็คละ70 70 70ถูกมากถูกมากถูกมาก ถูกมากอีหลีเรื่อง
ครับปู่
ขั้นเยี่ยมนะขั้นอยากออกช่วยนะเขาไปเอาเด้อ ค่าน้ำ70 70เหมามาเลย70มานะ
ครับปู่
เข้าใจโอเค
เข้าใจครับปู่
ใครอยากถวายน้ำก็จ่ายมาเลย70 70เดี๋ยวพ่อจะไปเหมามาให้ได้ทุกคนนะลูกนะ
ครับปู่
นี่แหละมันก็ได้กินทั่วหน้าทั่วตาแล้วลูกเด้ออีนางกองกอยกับบักเขือ ว่าไงพ่อถวายน้ำแล้วแกไม่ให้ค่าน้ำลูกคืนหรือ จะเอาอยู่หรือ
<laughs>
ถ้าจะเอาพ่อก็จะให้นะ
จ้ะปู่
ถ้าจะเอาพ่อก็จะให้19เหมือนเดิมนั่นแหละบักเขือ บักแค่เอกว่าเอาอีกแล้ว19กูตียากยากกว่าค่ะ ให้น้ำออก19งานแล้วอีพอว่า19เอาชุนใช้กลางบัดว่าหรือบักคือแต่ขนาดจะบักคือ19นั่นน่ะก็เรียกเจอ เรียกจะบุญไผ่กับมันเนาะเนาะ
ครับปู่
นี่เรียกลูกร้าน ฟังเอาให้แค่กับประตูโคว่ากาชื่อได้อื่นบัดถ้าเบิ่งเด้อมือพ่อเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดกูจ้างก็บ่คือกูชื่อปัญหากูน่ะ กูชื่อน้ำกูน้ำเกิดคือ คือพอว่ามันถูกว่าแค่ คือน้ำแพ็คนึงคือว่ามึงจะขวดกูจะตีปัญหาตูนนี่ว่าฉันผู้ใดจ่อเรื่องป่านนั้นเรื่อง
12 ขวด
ครับปู่
ลูกหลานพ่อฉลาดขึ้นสิตายเลยเรื่อง เบิ่งเด้อแพ็คนึงคือว่ามึงจะขวด แพ็คนึงอีพอว่าเกิดคือมันจ้างกับพ่อแม่เกิดคือมามันดูแพ็คนั่นน่ะแพ็คนั่นมันมือกับขวดผู้นั้นเรื่อง
ครับปู่
อ่านขาดคืออย่างลูกหลานพ่อ มันไม่ธรรมดาเลยจอลึกคืออย่าง เนาะ
ครับ
นั่นล่ะคนฉลาดประเทศชาติจะเจริญนะเนาะ เอาแล้วหรือ เอาแค่เอกเอาแล้วหรือ
เอาละครับปู่
เอา19
เอา19
แค่เอกเอาแล้ว ยิ้มเอาแล้วหรือ
ยังครับ
ยิ้มหลับ ยิ้มจุกตั้งแต่60เมื่อคืนนี้นะครับ60กับ90ทำผมเหมือบเอเรศครับ อาจารย์ยืมว่าไง เอาไหมคือยืม
ครับปู่
พ่อให้แก้มือบอก19
สาธุสาธุ
เรียนมันมือมันเว้นเนี่ย19ตัวเดียวมันคือเก็บหายเท่าไหร่หนึ่งมาถามพอขั้นเก็บหายพอเสียขึ้น
ครับปู่
หายขึ้นเท่าไหร่หูจักบ่
คืออะไรครับปู่
19คือเก้า
คือครับ
น้ำมะพร้าวหวานนะลืมนะ
ครับปู่
มือน้ำมะพร้าวกับหวานแสดงว่าลูกร้านจะได้โชคเนาะน้ำมะพร้าวหวานลูกร้านจะมือโชค
สาธุสาธุ
ถ้าน้ำมะพร้าวจางเมื่อไหร่เตรียมตัวนะลืมนะ
ครับ
พ่อให้เป็นปัญหาคือเก่าหรอวะ เบิ่งคือน้ำมะพร้าวเนาะ <laughs> พอพยายามได้มาจางนั่นเราพยายามเอาน้ำตาลหยอดว่าช่างว่า
ครับปู่
ผู้รับคนว่าพ่อถือว่าจางพ่อคอยถือว่าถูกเรียกว่าท่าน ก็คืออื้อนั่งหนักน้อยไว้ไงเนาะ วันนี้เอาให้ค่าน้ำมันบอกเชเอกไปหน่อยเนาะ ถือว่าไม่เป็นการเสียเวลาบอกเชเอกเอาไปเลยวันนี้ค่าน้ำมันเฉพาะวันนี้19 19โอเคเนาะ
ครับปู่
เอาให้ลูกหลานมือโขกมือรับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงแล้วก็รวยทุกคนลูกเจริญเจริญ
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุสาธุ